ดูค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ ผัดมักกะโรนีสไตล์มัมนะคะ สไตล์มัมเลย ชอบกินแบบนี้นะคะ ขาดอาหารไทยไม่ได้ ก็เอามาประยุกต์ใส่กันนะคะ ทำกับข้าวง่ายๆ ให้มันดูน่ากินไม่ยุ่งยากค่ะ อยากใส่อะไรก็ใส่ลงไป แค่เราประยุกต์ให้มันมีเครื่องแกงของไทยนิดนึงเท่านั้นเองนะคะ นี่ค่ะ มาค่ะ มาทานด้วยกันผัดมักกะโรนีสไตล์มัมจ้า สวัสดีค่ะ แซ่บแบบมัมมาแล้ว วันนี้เราได้เส้นมักกะโรนีนะคะ เนี่ยค่ะ ติ๊กจะทำผัดมักกะโรนีสไตล์มัมนะคะ นะ เดี๋ยวติ๊กจะต้มตรงนี้ก่อน ให้เส้นเขาสุกก่อน เราถึงจะเอาไปผัดได้นะคะ อาจารย์มาต้มเส้นกันเลย นี่ค่ะ ต้มไปแล้วนะ ก่อนที่จะต้มคุณใส่น้ำแล้วก็ใส่เกลือลงไปก่อนนะคะ ในน้ำที่เราจะต้มเส้นนะคะ เนาะ จะต้มเส้นมักกะโรนี เดี๋ยวมาดูกันต่อจ้า นี่ค่ะ เนี่ยนะ โอ้ ถือกล้องคนเดียวเด้อ ถือกล้องคนเดียว โอเค เนี่ยค่ะ ใส่เหมือนแฮมมันเนาะ แล้วก็เหมือนหมูยอเยอรมันลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็ผัดให้หอมนะคะ ใส่กระเทียมหอมหัวใหญ่ค่ะ ลงไปเนาะ น้ำมันนิดนึงค่ะ นะคะ เสร็จแล้วจะติ๊กจะใส่แครอทลงไปก่อนเลยนะคะ แครอทลงไปนิดนึงนะคะ แครอท อาจจะสั่นหน่อยเด้อ เพราะว่าถือกล้องคนเดียวเนาะ ไม่มีใครเป็นตากล้องให้ แต่ก็อยากถ่าย เนี่ยค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ ผัดค่ะ ผัดเข้าไปเนาะให้เข้ากัน นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่พริกหวานลงไปนะคะ พริกหวานแล้วก็มอคโคลีค่ะ เน้นผักหน่อยนะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปค่ะ เสร็จแล้วผัดค่ะ ผัดให้เข้ากันเหมือนเดิมนะคะ รอให้ผักสุกนิดนึงนะคะ เส้นติ๊กจะใส่ทีหลังเนาะ มักกะโรนีติ๊กจะใส่ทีหลัง ด้วยความเป็นคนที่ขาดสีสันไม่ได้นะคะ ก็จะใส่พริกแกงพะแนงลงไปนิดหนึ่งนะคะ เพื่อให้เขาได้สีสันที่สวยงามเนาะ นะจ๊ะ เดี๋ยวมาใส่พริกแกงกันเลยจ้ะ มาค่ะ ใส่พริกแกงลงไปแล้วนะ แล้วติ๊กก็ใส่นมลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อให้เขาได้สีสันแล้วก็ซอฟต์ลงเนาะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวคนพริกแกงกับนมก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็ผัดค่ะ ผัดเข้าให้มันเข้ากันเนาะ มาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง สีสันก็เริ่มมาจ้า นี่ค่ะ เนาะ สีสันก็เริ่มมาแล้วจ้ะ เห็นไหม อันนี้สไตล์มัมนะคะ ใครอยากทำกินก็จัดการได้เลยนะจ๊ะ เน้นสีสันนะจ๊ะ ให้มันดูน่ากิน ทำกับข้าวง่ายๆ ไม่ต้องยุ่งยากค่ะ สไตล์มัมนะคะ แล้วติ๊กก็จะใส่เส้นลงไปค่ะ ใส่ลงไปแล้วนะ เส้นใส่ไม่เยอะนะคะ แล้วติ๊กก็จะใส่น้ำตาลค่ะ น้ำตาลนะคะ ติ๊กเป็นคนกินหวานเด้อ ใครไม่กินหวานก็ไม่ต้องใส่เยอะเหมือนติ๊กนะ นะคะ ค่ะ ผัดค่ะ ผัดเข้าไป วิดีโออาจจะไม่ perfect นะคะ เพราะว่าคนเดียวนะคะ ถ่ายคนเดียว เสร็จแล้วติ๊กก็จะใส่พริกนะคะ พริกนะคะ พริกที่ทำให้เราออกรสชาติเผ็ดหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันจ้า เสร็จแล้วติ๊กก็จะใส่ใบโหระพาลงไปค่ะ เนี่ย เห็นไหม เนี่ยค่ะ นี่คือผัดพริกแกง เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ผัดมักกะโรนีสไตล์มัมนะคะ สไตล์มัมเลย กินแบบว่าผสมผสานให้มันเป็นรสชาติไทยๆนะคะ ทำง่ายๆสไตล์เราเลยค่ะ เนาะ ทำให้ถูกปากตัวเองนี่แหละค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นะคะ แล้วเราก็จะตักเสิร์ฟกันจ้า สวัสดีค่ะ แซ่บแบบมัมนะคะ วันนี้พาทำพาทานนะคะ ผัดมักกะโรนีสไตล์มัมนะคะ มาดูค่ะ ดูสีสันเขา เดี๋ยวจะมาชิมให้ดูนะคะ น่าอร่อยมากเลยคุณ ดูค่ะ หอมหอมนะคะ ดู นี่ค่ะ เห็นไหม คำโตๆไปเลย มาจ้า มาชิมด้วยกัน ลุย อร่อยมาก มันเป็นสไตล์แบบว่า ไทยผสมฝรั่งนะคะ ไม่จำเป็นต้องแบบว่า ฝรั่งจ๋าค่ะ เนี่ยค่ะ ดูคุณ นี่จ้ะ เห็นไหม เห็นไหม ดูนะคะ ลุย <laughs> อีกคำหนึ่งนะคะ มาค่ะ ลองนะคะ ลองไปทำดู การันตีความอร่อยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มัมด้วยนะคะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย